ถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนในสมัยพุทธกาลที่เราศึกษามาเนี่ยนะมีผู้ใดไปอบายบ้างไหม เพราะการประพฤติตามคำสอนเนี่ย ไม่มีพระองค์ตรัสเลยว่าผลของการปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยอย่างน้อยก็กามสุคติใช่ไหมเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผู้ที่ปฏิสนธิเป็นพรหมนี่ก็ไม่ใช่น้อยผู้ที่ดับขันธปรินิพพานหาประมาณไม่ได้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์นะผลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยในระดับล่างที่สุดต่ำที่สุดคืออะไร มนุษยภูมิกามสุคติภูมิระดับสูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือประเภทเทวดาหรือพรหม แต่ถ้าถึงที่สุดเลยก็คือเป็นพระอรหันต์ดับขันธปรินิพพาน ถามว่าพระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหัตผลเนี่ยเกิดแก่กี่บุคคล หาประมาณไม่ได้ อย่างแค่สูตรแรกใช่ไหมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบรรลุสิบแปดโกฏ สูตรที่บรรลุหาประมาณไม่ได้คืออะไรจุลราหุโลวาทสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้ มงคลสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้มหาสมัยสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้ ตรัสอภิธรรมปิฎกก็บรรลุโอ้โหหลายหมื่นโกฏมากตอนแสดงยมกะปาฏิหาริย์ก็บรรลุเป็นโกฏอ่ะ นั่นเป็นผลของการปฏิบัติธรรมนะสุคติและก็ดับขันธปรินิพพานพ้นจากวัฏทุกข์ทั้งมวลเป็นผลของเทศนาที่พระพุทธเจ้าสอน